เรียบร้อยอันแล้ว <laughs> เดดวิดครั้งแรก stealth ในครั้งแรก
อ๋อ
รู้จักเขาว่า stealth ครั้งแรก
สี่
สี่หัวกะโหลกอะ
สี่หัวกะโหลกแต่ stealth ได้เนียนมาก
เป็นไงเพื่อนนินเก่งไหม
อืม
ก้มอยู่คนเดียว เขายิงอะไร
ยิงใครอ่ะ
น่าจะยิงตัวประกันทิ้งนะ
เหรอทำไมอ่ะ
อ๋อ
ยิง
ยิง ECM
ยิงสาวทำไมอ่ะ
หมดฤทธิ์แล้ว
เออ
แดงๆอันนี้คือเขา mark ไว้ใช่ไหม
ยิงเล่นมั่วเล่นน่ะเหรอ
กับ ก็ไม่มีคนเหลือแล้วอะ
ไม่มีอะไรทำ
ซ่อมเองซ่อมช้าเองอะ เห็นไหมนี่ซ่อมเร็วกว่าเขาอีก
เหรอ
tactician ไง เขาบอกเออใครทำเสร็จแล้ว <coughs> เดินเล่นก็ได้เลยนะเนี่ย ดูว่ากูว่าเขาเดินเล่นกันเลยอะ
เออ
เช็คตัวประกัน
หมายถึงว่าถ้าเป็นขอบสีส้มมันกำลังมีข้อสงสัยว่ามันกำลังจะแจ้งตำรวจหรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่อันนั้นก็คือเช็คตัวประกันไง
แล้วทำไมอันนี้ลุกไปแล้วนี่อ๋อเพื่อนใช่ไหม
ครับอันนั้นเพื่อน
แล้วเพื่อนทำไมสีแดงตัวสีแดงไม่ใช่ตัวสีขาวอ่ะ
ไม่รู้เขากำลังทำอะไรอยู่หรือเปล่า
ทำไมปกติต้องเป็นตัวสีขาวไหมอ่ะ
ใช่ ดูเขาใช้ปืนฟาดนินใช้พวก
นั่นอะไรอ่ะ สีเหลืองตรงนั้นอ่ะก้อนสีเหลืองศพแล้วมันต้องไฮไลท์ไว้ด้วยอ่ะ
ศพนี่ครับ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับ
มีของขโมยอะไรอีกไหมแถวนี้
น่าจะครับ
ทุบ แล้วมันเจ๊งไหม
เมื่อกี้โทรศัพท์มาวางตรงนี้นี่ทุบเล่นเฉยๆ
แล้วโทรศัพท์ถอดสายยัง
ถอดแล้วครับ
ถอดแล้ว
ทุบอย่างนั้นมันน่าจะถอดเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า
แพ็กเกจเอ๊หาแพ็กเกจเจอสักที
แล้วใครตายอ่ะทำไงครูเหรอ
น่าจะ อันนี้ครับ ในที่สุดนี้ก็หาแพ็กเกจเจอ ดาที่เรียกเห็นเจอเลย <laughs> เพื่อนพากันนี่ แพ็กเกจแพ็กเกจ แพ็กเกจ ช่วงนี้ก็หาแพ็กเกจ
มันมีเพชรอีกอันหนึ่งนี่ ก็คือในตู้เซฟนี่ใช่ไหม
ครับ เร็ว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 
แล้วเขาเห็นใช่ไหมเราทุบ
ครับ
แล้วนี่อะไรอ่ะ เครื่องหมายไขควงเนี่ย
แงะหน้าต่างครับ
แง่ทำไมอ่ะ
ให้เราแบบนี่แบบนี้ไง
แง่เพื่อเปิดให้คนอื่นใช่ไหม
แล้วก็จะเราสามารถกระโดดออกได้
อ๋อ
มันมาเช็คเอกสารไง มีไหมไม่มี
อย่าทำเสียแล้วกัน
มันก็ไม่มีคนเหลือหรอกนะ
เรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
นี่เก็บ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 
แบ่งกันคนละอันสิ นั่นไง
ไปแล้วใช่ไหม
เอานี่มี skill วิ่งตอนกระถือกระเป๋ากันเลย
อ้าวกระเป๋ามันอันเล็กหรือเปล่าหรือว่าอันใหญ่
เนี่ยใหญ่
ใหญ่ใช่ไหม ขึ้นรถ
คุณมัง เนี่ยยิงรถทิ้งกันเลย
ง่ายขนาดนั้นเลย
<laughs> ทำไมเพื่อนเล่นเก่งอย่างนี้
เก่งใช่ไหม
ใช่ทำไมพอดินเล่นนะทุเรศจังเลย
เออน้องนินนี่ชอบบอกแล้วว่าให้ stealth ไง ลุยอย่างเดียวก็ตายเลย
เย่ได้แพ็กเกจมาแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้องแล้วอัดต่อเลยแป๊บเดียวเอง อุ้ย 6,000 อุ้ย 78,000อุ้ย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 
เยอะแยะอะไรมากมาย
อัพกระจายแน่นอน
อื
ดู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 
ม
นี่ไว้เทมันล็อก เหลือเยอะเลยนะ
อืม
ดู ของอันล็อกเต็มเลย
อืม
อ้าวโอ้โห29เยอะเยอะเยอะ หน้ากาก มีแต่คนเอาอันกลาง เย้ได้ของแต่งปืน
อืม ก็ลองดูสนุกดี
อัพเลยดี You can use steel size กูว่านี่คืออะไรเหรอเอดอะอ่านอันเอด
ดูดิข้างบะข้างขวาใช่ไหม
ครับ You can
สามารถใช้ สายตาเหล็ก ในการ สายตา steel อะสายตาเหล็กขณะที่เลือดออกอะ คืออะไรนะสายตาเหล็กเหมือนซูเปอร์แมนป่ะที่มองทะลุป่ะ
ไม่รู้น่าจะใช่
ติวดูอีกทีดิ อันไหนน้องนินดูอันนี้ใช่ไหม
ครับ
3 point เนี่ย
นี่มี16 point อ่ะ
มันก็สามารถที่จะทำให้ความเสียหายลดลง 50% ไง
อ๋ออันนั้นเอาไปแล้ว อันนี้ดีกว่า นี่ อัพเดียว
อ้าวแล้ว
เงินไม่พอ
พออัพแล้วมันก็มีปลดล็อกอันอื่นต่อใช่ไหม
ครับอันนี้คือ you can pack in case loot bag faster
ก็อ่านนั่นแหละมัน
โอเคไปเก็บตังค์ต่อ อันนี้เล่น overkill กรีดเลยเงิน
12 ล้านดอล
หน้ากากนี้แตกต่างจากคนอื่นมากเลย วอลลี่ อยากจะกรีด แต่งปืนสักหน่อย ความสงสัยนี้น้อยลงมากเลย คลิกไซส์ สต็อก อัปเกรด อัปเปอร์รีซิ นั่นนี่ใส่เสื้อสูทเหรอ <laughs> มึงรู้เลยเนี่ย โอ้ย
Ready กันยังเนี่ยน้องเนน กด ready
ยังครับเขาอยู่ในอินสกิลอยู่
ดูเห็นใช่ไหม
ครับ น่าสนใจเหลือเกินนี่มีของแต่งปืนเยอะขนาดนี้มาจากไหนเนี่ย ลืมไปลง DLC ดู IV อันนี้ E I Ready ready in inventory
I 62คืออะไร
I 62อันนี้คือ เคยเต็ม1ครั้งแล้วเวล62อันนี้ IV เคยเต็ม4ครั้งแล้วเวล83
อ๋อเต็มหมายถึงเต็มคือถึงเก้าเต็ม99เหรอ
ครับ
แล้วก็นับขึ้นมาใหม่เหรอ
เต็ม100ครับ
เต็ม100ก็คือร้อย ก็คือถ้านับจริงๆก็คือร้อยกว่าใช่ไหม
ครับ
160กว่าใช่ไหม นี่เคสเหรอ อ๋อหน้า
ครับ ใช้นี่ดีกว่า <laughs>
โห483เลยสิถ้าคนคนนั้นน่ะใช่ไหมเวลอะ
ครับ
โหเยอะเกินไปป่ะ
งานนี้น่าเอามากเลย2วัน
ลากเวลลากเวลให้เราสนุกสนานเลยสิ
ฮอกตอน ใช่
นี่ อะไรนะ
เออเดี๋ยวลืมจะมาใส่ชุดเกราะ <laughs> ลืม
คลินิกทำฟันเหรอ
ฮอกตอนเบรกเอาไอ้ที่นินอยู่หลังรถอะ แล้วก็ลากรถไปเรื่อยๆที่เราหลุดตอนนั้นน่ะ
อ๋อ คลินิกทำฟันโอ้แรกๆเลยนี่ นานแล้วนี่
ใช่ ตอนนั้นเน็ตหลุดเสียดาย
ทำไมคลินิกทำฟันมันรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
กระเป๋า
นี่คือมาปล้นคลินิกทำฟันเหรอ
เปล่าครับฮอกตอนเบรกเอาครับคือพาฮอกตอนหนีออกครับ
เขาตอน อ๋อ
แล้วได้12ล้าน
อืม นี่ออกจากคุก
ครับ
แล้วมันมีคำว่า dentist ด้วยอะไรไม่รู้ ทันตแพทย์ อะไรนะเขาบอกว่าอะไรนะ
มีกล่อง ไม่
ไม่ได้ใส่กรอบใช่ไหม
ใช่ใส่เกาะนะ ไม่ ใส่ทัน <laughs> 75หมดเลย
75คือ เป็นที่รู้จักของตำรวจใช่ไหม
ครับ กูนี่มีเงินฟาดหัวแล้วนะ
อืม
งานนี้ไม่ต้องเป็นต้องใส่ที่เก็บเสียง แต่งปืนไม่ได้
เมื่อกี้คือเขาว่าเขาเตือนว่าให้ใส่ก่อนนะ
ครับ โชคดีนะใส่ทันอยู่
โอ้ บุกกันอย่างนี้เลยใช่ไหมเสียงดังเลยฮะ
ครับ
ยังไงก็ต้องเสียงดังใช่ไหม
ครับ ฮอกตันทูเดอะทรัคในฮอกตันฮอกตันอยู่นู่น หรือเปล่า
ไปเลยคนเดียวอยู่เมื่อกี้
วิ่งช้าเหลือเกิน
เวลแปดเวล483
ทำไมนินเดินช้าเหลือเกิน
เกาะหนักไหมอ่ะ
ใช่ครับ โอ้โหเขาเล่นวางงี้เลย
อะไรเหรอ
กล่องกระสุนเดี๋ยวนินวาง นี่มั่งเลย นะ ตำรวจ overkill ทำไมมาทนยังเลย โอ้โอ้เลือดจะหมด cover มันนี่โดนดันไงไม่รู้อย่างเงี้ย นี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยปืนเบา
อ๋อคือทิ้งไว้บนรถเลยบนรถมันก็วิ่งตามด้วยนี่ใช่ไหม
ครับ
คือเอาแค่ให้ตัวเองรอดไว้ก่อนนะ
ครับ
คนอื่นเขา
คนอื่นเขาชำนาญอยู่แล้ว
ถ้าโดนยิงตายก็ จบเลยอะ
ป่ามีเลย เพื่อนนี่มี mastermind คนหนึ่ง สามารถล้มได้บ่อยอยู่ ตอนนี้ซิกโน อันนี้ช่วยอะไรไม่ได้
ยิงไม่ค่อยตายใช่ไหม
ครับ นี่ cover ตรงนี้ก็ได้ <laughs> สี่นัดตาย ตามรถไปตามรถไป โอ้โห
นี่ตัวแดงอยู่ตรงใกล้ๆนี่
มันไม่ตาย
ยิงหัวไงต้องยิงหัว เฮ้ยมันยิงอยู่ตรงขวาเยอะแยะเลยน้องนินรีบไป
ตายเลย
ยิงอยู่ข้างหลังน้องนินเต็มไปหมดเลย
ก้ม
ยิงทำไมทะลุตรงกลาง
ก้มก้มเงยเงย mastermind ล้ม
เอาตาย Signal driver เร็วอ๋อมีคนแล้วนะ
Signal โอเค แล้วกลับไปอยู่ที่เดิม ไม่โลมา Flashbang
โรยตัวลงมาใช่
โอ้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  take cover take cover
ตายโอ้ยแรงเร็วมากเร็ววิ่งดิวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไม่เร็ว
ก็ต้องดีกว่าไม่อยู่นิ่งไงก็ยังอยู่นิ่งไม่ให้เขายิงเมื่อกี้เกือบตาย
เมื่อกี้ reload อยู่
reload ก็วิ่งได้ไหมเหรอ
วิ่งได้ครับแต่มันจะหยุด reload
เติมพลังได้ไหม
มา hack เอง hack เอง hack เร็วกว่าเยอะเลยหรือเปล่า โอ้เขา hack เร็วกว่า ไหน signal ปับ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 
น้องนีจะตายแล้วนะอย่าลืม
โอ้เพื่อนนินปางตายว่ะ ปับปับปับ
อะไรเพื่อนนินยังเต็มอยู่เลยยังเกือบครึ่งเลย
ดูดูดูกูดูคนข้างๆนี่สิ
เออคนที่สามใช่ไหม
ใช่
ไม่นี่คือเพื่อนเหมือนกันเหรอ
ครับ ยกเว้นคนที่แบบเป็นชื่อสีแดงคนนั้นไม่ใช่เพื่อน มันเป็นคน
แล้วคนที่ช่วยนี่อยู่ในรถเหรอ
ฮะ
หรือว่าเราแค่เอารถหุ้มเกราะมาช่วย
อะไรเหรอ
ตอนเนี้ย
ทำไมครับ
ตอนนี้คือกำลังเอาแค่เอารถเปล่าๆมาช่วยคนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะนะ
เพราะมันเหมือนมันไม่มียังไม่มีคนอยู่ในรถมากมีแค่คนขับใช่ไหมล่ะ
กว่าจะตาย
เมื่อกี้ยิงไม่ตรงไง
เสียกระสุนไปเยอะเลย
ยิงไม่ตรงตัวเมื่อกี้ยิงกับ ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
Escort the truck คือ
ก็นำพารถบรรทุกมาไง
ปืนไม่แม่นเลย
คุ้มกันรถบรรทุกให้มันมาถึงที่
แน่นโลกเอา
ตายซะแล้วใช่ไหม
ครับผม ปุ๊บขึ้นรถได้ไหม
ไปเบรกมันทำไมล่ะ
โอ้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 
อะไรเป็นไร
อยู่ดีโดนสตันครับ
คืองง
คือมีตัวนี่ครับตัวใช้ที่ช็อตไฟฟ้ามาช็อตเลย
อ๋อ
ยากเย็นเลย
นี่คือคุกเหรอเนี่ยหรืออะไรเนี่ยที่จอดรถ
ที่จอดรถเลย
แล้ว คนที่ถูกคุมอยู่นี่อยู่ในคุกหรือว่าอยู่ในอาคารอะไรนะเนี่ย
ไม่รู้ หาตัวประกันมาจับดีกว่า
ปิด
ไม่มีแล้วแปลว่าตายแล้วหนึ่งคน
เป็นพวกเราด้วยป่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
มาหาแพ็กเกจ ตำรวจมาด้านหลัง มันเที่ยวตอนเดินได้ด้วย โอ้ยได้ยินเสียงช็อต โอ้ย นี่ แบบกระสุนหมด กระสุนหมด ไม่มีใครสนใจเลย stun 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 stun
โอ้ยเดี๋ยวก็ตายอ่ะ
โดน stun อยู่กูจะให้ทำอะไร
เราไปอยู่ตรงนี้
มองไม่เห็นดาวคนแล้ว
น้องนี่ทำไมมันลุยทำไมล่ะ ไปอยู่ใกล้ๆมันแล้วไม่อยู่ไกลๆหมดเวลาตาย
See you เข้าคุกแป๊บนึงเลย แปะ คนที่ใช้สไน มีหน้าไม่ตายบ่อย ไม่เห็นเลยนะด้านข้าง หนีได้แล้ว เย่รอด
เขาบอกให้รอที่รถ ช่วยไม่ได้นะ เขาทิ้งเลยกัน ตายอย่างนี้ติดคุกนี้คือได้น้อยกว่าป่ะ
ไม่ทุกคนจะได้เท่ากันหมดเลย
น้อยกว่า
ถือว่าได้เท่ากันหมดเลย แต่จำนวนนี้มันจะลดลงถ้าเกิดจำนวนคนไม่ครบ
ทำไมน้องนินขอบตาดำเหมือนกัน นอนพอเนี่ย
พอก็จะปวดตา loading วันที่2
หยุดหน่อยไหมเป็นตอนตอนนะ
ครับ หยุดเลย
เออหยุดไปเลย